สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำ Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อัปเดตความรู้สึกกันนิดนึงเนาะเพราะว่าเราแบบห่างหายกันไปนานนะคะ โอเคนะคะ มี2กองให้เลือกนะคะ อันนี้คือกองแรกนะคะ อันนี้คือกองที่2นะคะ กอง1กองที่2นะคะ1 2โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองแรกกันก่อนนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไปดูกันว่าเขาหรือคุณนะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ มีราศีสิงห์นะคะ ราศีตุลค่ะ แล้วก็ราศีกุมนะคะ มีสิงห์นะคะ ตุลแล้วก็กุมนะคะ ที่เด่นๆอยู่ใน กองแรกนี้นะคะ ทีนี้นะคะไปดูเลยว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ กองที่1 King of Swords นะคะไพ่ใบแรกนะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาติ ชาวแบบเขาเรียกตะวันออกกลางอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะดีลอยู่กับคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะตำรวจทหารอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ Queen of Pentacles นะคะ Queen ถือเหรียญนะคะ Knight of Wands นะคะ ก็คืออัศวินถือไม้เท้านะคะ โอเค Queen of Chalice นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ ให้อารมณ์แบบว่ารู้สึกรักรอคิดถึงนะคะ ไม่แน่ใจในสถานการณ์เนาะบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ หรือว่าอาจจะห่างกันนะคะ หรืออาจจะคบกันอยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ความรู้สึกที่มีกับคุณณตอนนี้คือเขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ อยากจะมาหาอยากจะติดต่อมานะคะ คุณยังเป็นคนที่แบบ ดูมีค่าสำหรับเขาดูเลอค่าอย่างนี้ดีกว่านะคะ เป็น Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะ แล้วก็ รู้สึกรักคุณนะคะ เป็น Queen of Cups ขึ้นมา รู้สึกคิดถึงกังวลรักคุณนะคะ ถ้าคุณห่างๆกันไปเนี่ยนะคะ เขาก็เหมือนอารมณ์แบบ เอ้ยอยากจะมาหาคุณนะคะ อยากจะกลับมาหาคุณนะคะ ดูแบบ ขี่ม้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบเนี่ยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะหญิงรู้สึกว่า อารมณ์มันเหมือนโหยหาความรักคิดถึง แล้วก็คิดถึงบนแต่เรื่องของคุณ แต่สิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยสินะคะ คือแบบ นิ่งนะคะ นิ่ง นิ่งอีโก้สูงนะคะไม่ค่อยยอมใครอันนี้เป็นคิงถือดาบนะคะถึงจะไม่ดื้อเท่า5ดาบแต่แบบ ก็มีความเป็นอีโก้อะนะคะคือไม่ยอมนะคะยังไม่ยอม take action อะไรนะคะได้แต่คิดนะแต่หญิงว่าไม่นานเขาน่าจะ take action นะเพราะว่าแบบ passion เขาที่มีกับคุณเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ โอเคนะคะทีนี้ไปดูว่า อ่ะแล้วเขาจะ take action อะไรหรือเปล่านะคะเขาจะ take action อะไรไหมคะ หนึ่งดาบนะคะ สองดาบนะคะ The Moon นะคะ ห้าถ้วยนะคะ King of Pentacles นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ8เหรียญนะคะโอเคนะคะสิ่งที่หญิงสัมผัสได้คือเขาจะ take action อะไรไหมเขาจะ take action แน่ๆนะคะเขาจะ take action โดยการแบบพูดหรือว่าติดต่อสื่อสารมานะคะมี1ดาบมี2ดาบนะคะถ้า คุณไม่ได้บล็อกกันนะคะเขาก็จะติดต่อสื่อสารมาก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาแบบไม่สามารถที่จะเอาออกจากหัวได้อะไรอย่างนี้นะคะ มันแบบมันเป็นกังวลอะมันคิดวนแต่เรื่องเดิมๆคิดแต่เรื่องคุณอะไม่สามารถที่จะตัดให้ขาดได้นะคะ5ถ้วยนี่เป็นไพ่ที่แบบ ตัดอดีตไม่ได้นะตัดไม่ขาดนะคะแล้วก็ energy ไพ่คู่ก็ขึ้นด้วยนะเป็น King กับ Queen ถือเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกับที่คุณคิดถึงเขานะคะ จิตสื่อถึงการโทรจิตนะกองนี้มีการโทรจิตนะคะแต่8เหรียญออกมาเนี่ยนะคะ หมายความว่าเขาจะ take action ไหมเขาจะ take action นะคะแต่มันอาจจะไม่ใช่วัน2วันนี้มันอาจจะช้านิดนึงนะ เหมือน energy ธาตุดินอะคือเหมือนเขาก็ทำงานของเขาไปก่อนนะคะใช้ชีวิตของเขาไปก่อนวันไหนที่เขาเห็นโอกาสเหมาะๆหรือว่า วันนั้นฟ้าอาจจะแบบเปิดนะคะ <laughs> เขาก็จะติดต่อคุณมาแต่ว่าจะ take action แน่นอนแต่อาจจะช้านิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะมาดูว่าแล้วบทสรุปนะคะบทสรุปจะดีไหมนะคะ take action มาแล้วจะเป็นยังไงคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ3เหรียญนะคะไพ่กระเด็นออกมาเนาะหญิงขออนุญาตเปิดเลยนะคะ4เหรียญนะคะมีทั้ง3เหรียญ4เหรียญนะคะ10เหรียญนะคะ Princess of Wands นะคะเด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็1เหรียญนะคะโอเคมีแต่เหรียญนะคะคือไม่คิดเรื่องอื่นไม่ได้เลยคิดแต่เรื่องเงินนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะอยากจะบอกว่า เดี๋ยวคุณนะคะบทสรุปเนี่ยคุณก็จะได้คุยกันนะคะจะได้คุยกันเคลียร์กันปรึกษากันนะคะเพราะว่าเป็นไพ่3เหรียญเป็นไพ่คนที่ในไพ่ของรุ่นไรเลเวทเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบคุยกันปรึกษากันปรึกษาหารือกันนะคะแล้วก็คุณก็จะได้ปรึกษาหารือกันต่างคนนะคะน่าจะ ปลดปล่อยนะคะการเป็นตัวของตัวเอง ออกมาจาก comfort zone นะคะออกมาจากพื้นที่ของตัวเองเพื่อที่จะให้ความรักเนี่ยมันเป็นไปได้แล้วก็คุณมีโอกาสลงเอยกันสูงมากเลยนะเพราะเป็น10เหรียญนะคะให้ครอบครัวนะคะคุณอาจจะมีความเหมาะสมกันหลายอย่างนะ เช่นนะคะหน้าที่การงานเหมาะสมกันนะคะหรือว่าสามารถแบบผลักดันคนคนหนึ่งในส่วนของธุรกิจ business อะไรเงี้ยได้นะคะ แล้วก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปแต่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมี1เหรียญแต่ว่าเป็นไปอย่าง มั่นคงนะคะ กองนี้นะคะมันเป็นไปได้อยู่ประมาณ2ประเด็นก็คือประเด็นแรกเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหากันอยู่นะคะหรือประเด็นที่2ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกนะคะเพียงแต่ว่า มันอาจจะช้านะคะ หรือไม่บางทีเขาก็แบบไม่ได้ติดต่อมาหากันทุกวันอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาคิดถึงคุณขนาดไหนนะคะเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคทีนี้มาขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะจากไพ่ Oracle เนาะ อันนี้ขอสัก3ใบนะคะ It is safe for you to love นะคะ เปิดใจไปเลยนะคะรอบนี้หรือว่าความรักครั้งนี้เนี่ยนะคะมันสามารถที่ทำให้คุณปลอดภัยแล้วก็แบบ ลงเอยกันได้นะคะอย่าคิดเยอะนะคะ Open your heart นะคะ to give นะคะ and receive to give นะคะ and receive the highest energy of all นะคะต้องเปิดใจรับแล้วก็ให้ด้วยนะคะ Give your relationship a chance นะคะคือ อย่างที่หญิงบอกกรณีแรกนะคะคุณอาจจะมีปัญหากันก็ได้นะคะ กรณีที่2เนี่ยอาจจะแบบไม่แน่ใจนะคะให้ไปเลยนะคะให้โอกาสความรักครั้งนี้นะคะมันได้มีโอกาสพัฒนามันได้มีโอกาสเรียนรู้กันนะคะ Oh my god Wedding นะคะคุณน่าจะได้ลงเอยกัน Wedding มากับ Ten of Pentacles นะคะซึ่งเป็นไพ่ครอบครัวนะคะน่าจะได้แต่งงานนะกองนี้นะคะมีโอกาสลงเอยกันสูงมากนะคะก็ขอให้เป็นจริงนะคะสำหรับใครที่รออยู่เนาะเดี๋ยวขอไพ่ Oracle นะคะอีกสักสำรับเนาะ ของเล่นเยอะมากเลยนะคะต้องใช้ให้หมด ซื้อมาเยอะ Trust นะคะ คุณต้องเชื่อนะ มีความเชื่อนะคะ เหมือนอารมณ์แบบว่าอย่าคิดลบอะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะต้องเปิดใจนะคะ เปิดใจรับ energy ดีๆ แล้วก็ให้ energy ดีๆกับเขาไปนะคะ ออกมาพร้อมกัน10ใบไม่ได้นะ Ask for help from other นะคะ ถ้าคุณมีปัญหากันอยู่นะคะ อาจจะต้องให้ พ่อสื่อแม่ชักนะคะ ช่วยประสานให้กับคุณทั้งคู่นะคะ A year from now นะคะ1ปีนับจากนี้นะคะ หญิงมองว่า โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณน่าจะเป็นแบบ ลงเอยกันนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ปิดจบ มันเป็นไพ่แต่งงาน มันไพ่ครอบครัว มันไพ่เวดดิ้งอะไรเงี้ยนะคะ คืออีก1ปีคุณน่าจะมีการ แต่งงานกันนะคะ ไม่รู้ก็คือแบบไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นจริงละกันสำหรับใครที่อยากแต่งนะคะ ใครที่ไม่อยากแต่งก็ อาจจะตกลงแบบ ไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีนะคะ คนที่ไม่อยากแต่งที่มาดูดวงกับหญิงนะ บางคนก็ไม่ได้อยากแต่งงานนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันกองที่2นะคะ กองที่2นะคะสำหรับใครที่เลือก ไพ่ใบนี้นะคะ ยังไม่ได้เลือกอ่ะ งั้นหญิงเล่นด้วยนะคะ อันนี้กองที่2นะคะไปเราไปด้วยกัน ลุยเลยนะคะ คุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ ลัคนาราศีของคุณกับเขาก็คือ มีราศีกรกฎนะคะชาวธาตุไฟนะคะ มีเมษสิงห์ธนูเนาะ กรกฎเมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศีตุลนะคะ ตุลมาอีกแล้วนะคะ กรกฎนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือว่าราศีตุลนะคะ3ราศีที่3ใบที่เด่นๆนะคะ5ราศีนี้นะคะ อาจจะอยู่ลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ โอเคทีนี้นะคะ ไปดูว่าตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ใช่ไหม มีการลืมด้วยนะ <laughs> ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ทำหลายอย่างนะคะ multitasking Queen of Swords นะคะ กองแรกนะไพ่ใบแรกได้ King of Swords นี่ได้ Queen of Swords นะคะ9ถ้วยนะคะ Nine of Cups นะคะ Nine of Chalice นะคะ Nine of Swords นะคะ9ดาบนะคะ The Lovers นะคะ หน้าไพ่สวยอะชอบ ขออีกหนึ่งใบนะจ๊ะ7ดาบนะคะ โอเค นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ กองนี้น่าจะมีปัญหากันค่ะเพราะมีดาบขึ้นมาเยอะเลยนะคะ มี7ดาบ มี9ดาบอะไรอย่างนี้ มีควีนดาบนะคะ อาจจะอยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าโมโหโกรธหรือว่าน้อยใจอะไรก็ได้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย เขายังรักคุณอยู่นะ มี lovers นะคะ ยังมี passion กับคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณอยู่นะคะ ด้วยหน้าไพ่ใบนี้เนาะ แต่ว่า ตอนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทะเลาะกันหรือว่ามีประเด็นอะไรกันสักอย่างนะคะ เขาก็รู้สึกแบบ นอนไม่หลับเหมือนกันนะ แบบก็คิดมากเรื่องคุณพอสมควรนะคะ รู้สึกคิดถึงแหละนะคะ เก้าถ้วยขึ้นมาบอกแบบก็คิดถึงแหละ แต่ว่ามีอีโก้นะไพ่ใบนี้รวมถึง Queen of Swords ด้วยนะคะ อาจจะยังแบบไม่ take action อะไรตอนนี้ เพราะว่าอีโก้เขาสูงนะคะ คนคนนี้แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะด้วยนะคะ คิดมากแบบ take action ไปแล้วมันจะคุ้มไหม มันจะได้เรื่องหรือเปล่า มันต้องทำตอนนี้เลยไหมอะไรเงี้ย แต่ใจก็รักนะ ใจก็แบบ ยังคิดถึง ยังมี passion อยู่ ยังอยากจะกลับมาหานะคะ ยังอยากจะเคลียร์นะ แต่ว่าก็ยังไม่เคลียร์นะคะ 7ดาบเนี่ยคือแบบอารมณ์แบบก็แอบสอดส่องคุณเบาๆนะคะ อาจจะแบบแอบสืบจากเพื่อนคุณนะคะ อาจจะถามจากคนอื่นนะคะ หรือว่าอาจจะดูจากโซเชียลก็ได้นะคะ หรือว่าให้ความรู้สึกว่านะคะ มี9ถ้วยมี7ดาบขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะมีคนคุยนะคะ คนอื่นๆที่แบบ อาจจะจีบกันอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ก็ยังไม่ลืมคุณนะ ยังมีคิดถึงคุณเหมือนกันนะคะ แต่ความรู้สึกนะคะ หญิงรู้สึกว่าเขามาแอบส่องมากกว่า แอบมาดูว่าคุณมีใครหรือยังนะคะ แอบมาติดตามคุณอยู่ ในโลกโซเชียลนะคะ หรือว่าจากเพื่อนอะไรเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ มาดูว่าเขาจะ take action อะไรไหมนะคะ10ถ้วยนะคะ Two of Swords นะคะ 2ดาบ ได้ไพ่เหมือนกองเมื่อกี้เลยทุกคน นะคะ10ดาบนะคะ โอเค จบ ไม่เทคอะไร แล้วนะคะ อย่างขออีก2ใบนะคะ2ถ้วยนะคะ Emperor นะคะ หญิงว่าเขาน่าจะ take action นะคะ ตอนนี้นะคะ ปัญหาที่หญิงบอกว่าคุณน่าจะมีประเด็นกัน คุณน่าจะเลิกกันไปนะคะ คุณน่าจะเลิกกันไปแล้วนะคะ ไม่ได้ติดต่อกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณน่าจะสานสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งนะคะ ประมาณ เป็นปีนะคะ กองนี้เพราะมี10ถ้วยขึ้นมานะคะ แล้วก็มี2ดาบ10ดาบที่คนอาจจะบล็อกเลิกติดต่อเลิกสื่อสารไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะคะ แล้วก็แบบห่างกันไปแล้วนะคะ เขาจะ take action อะไรไหมนะคะ มันเป็นไพ่2ถ้วยเนี่ยก็คือเป็นไพ่เนื้อคู่เนาะ เป็นไพ่ที่จะกลับมาหากันก็ได้นะคะ เขาจะ take action เขาจะกลับมาหาคุณนั่นแหละนะคะพูดง่ายๆนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะมี Emperor ขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นนักการเมืองนะคะหรืออาจจะเป็นแบบ ทหารตำรวจยศใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นระดับผู้บริหาร CEO อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ โอเคเขาน่าจะ ถ้าเขาไม่มาหาคุณนะคะก็อาจจะติดต่อมาหาคุณอย่างนี้ดู อีกหนึ่งใบ เขาจะ take action แบบไหนนะคะ take action take action อยู่แล้วแหละนะคะ นี่ไพ่อะไรอ่ะ The Tower กับ เด็กถือเหรียญนะคะเขาน่าจะติดต่อมาหาคุณนะคะติดต่อมานะคะติดต่อมาในขณะที่คุณแบบอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะติดต่อมาหาแหละนะปุบปับก็ติดต่อมานะคะอาจจะโทรมานะคะอาจจะโทรมาเลยเอาอยู่ดีๆแบบไม่เคยโทรก็โทรมานะคะหรือ ปุบปับมาเจอก็ได้นะคะแต่มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเขาไม่เคยทำอะไรแบบนั้นนะเขาก็จะทำอ่ะอย่างเช่นแบบไม่เคยมาหาคุณ ที่ทำงานอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมาหาคุณที่ทำงาน หรือแบบอาจจะ มาหาคุณที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบ เคยคุยกันแต่ในแชทอยู่ดีๆก็โทรมาอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาจะ take action นะคะคือเขาจะ take action แบบ ปุบปับในสิ่งที่เขาไม่เคยทำเพื่อที่จะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ ทีนี้มาดูบทสรุปนะคะคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ ถ้ากลับมาแล้วมันจะดีไหมนะคะ Princess of Chalice นะคะหรือว่าเด็กถือถ้วยนะคะ10เหรียญอีกแล้วนะคะเมื่อกี้ก็ได้10เหรียญนะ4เหรียญอีกแล้วนะคะเมื่อกี้ก็ได้4เหรียญนะหญิงก็สับนะแต่ว่ามันออกมาใบเดิมอะไม่เข้าใจเหมือนกัน1ดาบนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะโอเคเอ้ยไม่ใช่ King of Cups นะคะ King of Chalice คือเป็นราชานะคะราชาถือถ้วยนะคะ บทสรุปนะคะคล้ายๆกับกองแรกเลยนะเพราะ energy ดีมากเลยนะคะคือคุณก็จะได้กลับมาคุยกันกลับมาเริ่มต้นกันนะคะแล้วก็ กลับมาแบบแบ่งปันพื้นที่ส่วนตัวนะคะกลับมาเคลียร์กันนะหนึ่งดาบมันเป็นไพ่ที่ดีนะคะคืออาจจะมีความชัดเจนนะคะมีการเคลียร์กันชัดเจนว่าแบบจะเอายังไงกันต่อแล้วสรุปแนวโน้มก็คืออาจจะตกลงมีสถานะกันตกลงแต่งงานกันนะคะตกลงแบบคบหากันเป็นเรื่องเป็นราวนะ10เหรียญนะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าคุณทั้งคู่รักกันนั่นเองนะคะคุณอาจจะมีแกปอายุห่างกันค่อนข้างหลายปีนะกองนี้ก็เป็นไปได้นะคะ บทสรุปก็คือดีนะคะน่าจะได้กลับมาลงเอยกันในทางที่ดีนะคะถ้าใครเพิ่งจีบกันก็น่าจะได้คบกันนะคะถ้าใครแอบชอบก็น่าจะได้รู้ว่าแบบ เขาก็ชอบเรากลับอะไรเงี้ยนะคะถ้าใครคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะก็มีโอกาสแต่งงานกันได้นะคะ โอเคทีนี้เราไปขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นะคะ Keep an open mind นะคะ คุณอาจจะต้องเปิดใจรับฟังนะคะ หรือว่าเปิดใจให้กับ สิ่ง ที่คุณไม่ชอบอะนะคะ ในตัวเขานะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณคาดหวังซะทุกอย่างนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องเปิดใจนะ ไม่มีใคร perfect นะคะ You deserve love นะคะ ก็คุณแบบเหมือนกับสมควรที่จะได้รับความรักครั้งนี้เนาะ คุณอาจจะเคยเป็นฝ่ายทุ่มเท หรือว่าเป็นคุณอาจจะแบบ คิดถึงแบบซื่อสัตย์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าแบบมีเขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ สมควรที่จะได้รับความรักตอบกลับนะคะ Make the effort นะคะ คือ ความรักอะบางทีมันไม่ง่ายหรอกนะคะ มันจะต้องใช้ความพยายามนะคะ การเป็นแฟนกันมันไม่เหมือนกับคู่ชีวิตเนาะ คู่ชีวิตมันอาจจะต้องแบบต้องปรับตัวเข้าหากัน ต้องมีการเลิกลากัน มีการแบบต้องใช้ความพยายามในความสัมพันธ์พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจหรือว่าไม่ต้องแบบ คือเขาพูดอย่าท้ออ่ะ คิดไม่ออกนะคะ อย่าท้อนะคะ โอเค ขออีกสักสำรับนะคะ หญิงกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วหายไปแบบสักพักหนึ่งอ่ะ ตอนนั้นแบบอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะวุ่นวายมากนะคะ Choose the new direction นะคะ ถ้าเกิดว่านะคะคุณกับเขาเนี่ย เคยมีปัญหาเดิมๆอะนะคะ หรือว่าเคยมีปัญหาจนเลิกกัน คุณต้องรู้ว่าปัญหานั้นมันคืออะไรนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมันใหม่ ฟลิปใหม่นะคะ หาแนวทางใหม่ที่เราจะไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องนี้อีกนะคะ Look for a sign นะคะ คือหญิงรู้สึกว่า มันให้ความรู้สึกว่าแบบคุณรู้สึกอะไรบางอย่างนึงว่ามันมีสัญญาณที่เขากำลังจะ take action อะไรบางอย่างมาหาคุณแล้ว หญิงว่าเป็นแนวในทาง positive นะคะ ถ้าเกิดนะคะเขามาหาคุณนะคะ นั่นคือสัญญาณที่ดีแล้วที่แบบเหมือนเขาน่าจะคิดมาดีแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาโทรมาหาคุณแสดงว่าเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ คุณก็เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะแบบคุยกับเขาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ที่จะไม่เกิดปัญหาเดิมๆอีก ถ้าคุณยังอยากได้เขานะคะ วงเล็บเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณบางคนก็มีอยู่2อย่างนะคะบางคนก็ไม่อยากได้แล้ว อยากจะรอคนใหม่แล้วคุณก็จะต้องแบบ มีวิธีคุยพูดกับเขานะคะ In the near future นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี่แหละนะคะ ที่เขาแบบจะ take action มาหาคุณ แล้วก็ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปในทาง positive นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังกับความรักนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาอยู่ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่รักกันอยู่ก็ขอให้รักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับใครอยากปรึกษาเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ หญิงสอนไพ่ยิปซีด้วยนะคะ ก็สอนเฉพาะวันอาทิตย์แล้วนะคะ ก็จองคิวมาได้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ